ไสเสลี่ยงไปสอนอกระติ๊บชวัลกรแจ้งความถูกเบี้ยวค่าตัวงานพิธีกรลั่นรอหมายเรียกนะคะ ทำเอาตกอกตกใจกันไปทั้งบางเมื่อจู่ๆนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างกระติ๊บชวัลกรโพสต์ภาพใบแจ้งความลงบันทึกประจำวันพร้อมแปะแคปชั่น ไสเสลี่ยงไปสอนอรอหมายเรียกนะคะเราทำงานก็ตั้งใจทำไม่มีใครอยากทำงานแล้วไม่ได้ค่าจ้างหรอกค่ะตั้งแต่อยู่วงการมาสิบกว่าปีก็ไม่เคยเจอโทรไปไม่รับให้ผู้จัดการทวงจนอายแล้วค่ะ พร้อมกับโพสต์ใต้คอมเมนต์อีกว่าธิดาเมืองมีดก็เป็นมิสสอนอได้นะคะ โดยกระติ๊บได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอในข้อหายักยอกทรัพย์หลังจากที่ถูกผู้ว่าจ้างให้ไปเป็นพิธีกรดำเนินรายการสองเทปตั้งแต่เดือนเมษายนแต่ยังไม่ได้รับค่าจ้างซึ่งได้มีการติดต่อไปยังผู้ว่าจ้างแต่ถูกบ่ายเบี่ยงจึงได้ติดต่อไปยังบริษัทผู้ว่าจ้างทราบว่าได้มีการจ่ายเงินค่าจ้างมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตนจึงเชื่อว่าถูกบดบังเอาค่าจ้างในการรับหน้าที่พิธีกรไปจึงตัดสินใจมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการให้ถึงที่สุด